ามต่อไป เป็นก้อนเนื้องอกที่ไต 2 เซน ถามว่าจะต้องผ่าไหม อันนี้ให้ข้อมูลมา เขาเรียกรูดมหาราชไปหน่อย <laughs> ผมไม่แน่ใจเป็น ถุงน้ำที่เขาเรียกว่าซิสต์หรือว่าเป็นเนื้อตันนะฮะ ความจริง ท่านต้องถามหมอของท่านน่ะคือวิธีวินิจฉัยเนื้องอกที่ไตเขามีเกณฑ์ที่เรียกว่าบอสเนียกชื่อคนคือทางวงการแพทย์เนี่ยชอบเอาชื่อคนมาเรียก ตามแต่ใครเป็นคนตั้ง บอสเนียกเป็นชื่อหมอ บอสเนียก classification ก็เป็นการแบ่งชนิดของเนื้องอกที่ไตให้คะแนน เป็นคลาส1 2 3 4นะฮะ ถ้ามันเป็นถุงน้ำก็จะได้คะแนนน้อยแต่ถ้ามันเป็นเนื้อตันก็จะได้คะแนนมาก อย่างถ้า2 เซนแล้วเป็นเนื้อตันนี่ก็จะได้คะแนนมาก ถามว่าถ้าเนื้อตันหมายความว่าไงก็เป็นมะเร็งเพราะว่าเนื้องอกที่ไตถ้าเป็นเนื้อตันนะ โอกาสที่จะเป็นเนื้องอกธรรมดามีประมาณ 1% เท่านั้นเองที่เหลือจะเป็นมะเร็งนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเนื้อตัน ก็ต้องผ่าตัดนะฮะเนื้องอกที่ไตเนี่ยวิธีรักษามาตรฐาน มีวิธีเดียวคือการผ่าตัด เพราะว่า เนื้องอกที่ไตเกือบทั้งหมดเป็นเนื้องอกชนิดที่ดื้อต่อเคมีบำบัดนะฮะเราแทบจะไม่มีวิธีอื่นต้องผ่าตัดลูกเดียวนะฮะ สรุปคำตอบหนึ่งคุยกับคุณหมอว่าไอ้ classification เนี่ยบอสเนี่ยคะแนนของมันเป็นเนื้อตันหรือเป็น ถุงน้ำถ้าเป็นถุงน้ำนี่ไม่ยี่เจ้ยนะ ก็ตามดูไป6 เดือน แต่ถ้าเป็นเนื้อตัน ควรจะผ่าตัดนะฮะส่วนจะเอาเข็มจิ้มก่อนผ่าหรือไม่นั่นแล้วแต่ถ้าเป็นผมเป็นคนไข้ผมไม่จิ้ม <laughs> เพราะว่าจิ้มไปจิ้มมาเลือดออกก็ต้องผ่าฉุกเฉินอยู่ดี <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ผ่าไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะถ้าเป็นเนื้อตันนะถ้าเป็นเนื้อตัน อ้าวทีนี้มาอีกคำถามหนึ่งที่ผมแต่งคำถามขึ้นเองเพื่อสมมุติว่าตามดู จะดูอะไรนะสมมุติว่าตามอุลตราซาวด์ดู6 เดือน ที่เราตามดูเราจะดูการ double ขนาด doubling time นะ คือหลักก็คือว่าเนื้องอกใดๆที่เป็นมะเร็งเนี่ย เกือบทั้งหมดจะเพิ่มขนาดเท่าตัวในเวลาไม่เกิน6 เดือน เขาเรียกว่า doubling time เร็วกว่า6 เดือนนะนี่คือ character ของมะเร็ง สมมุติว่าตอนนี้2 เซนใช่ไหมอีก6 เดือนมาดูใหม่นะปึ๊บ4 เซน <laughs> อันนี้ละ เราสงสัยนะ อันนี้พูดถึงเนื้อตันนะไม่ได้พูดถึงถุงน้ำนะเพราะถุงน้ำมันก็ขยายได้แล้วถุงน้ำไม่เกี่ยวกับมะเร็งนะ โอเคสรุปว่า1คุยกับคุณหมอว่าเป็นเนื้อตันหรือเป็นถุงน้ำถ้าเป็นเนื้อตันก็ ยอมผ่าตัดเลยถ้าเป็นถุงน้ำคุณหมอแนะนำให้ตามดูก็ตามดูทุก6 เดือนโดยดูการเพิ่มขนาดของมันนะถ้ามันไม่เพิ่มขนาดก็ ไม่ต้องทำอะไรก็ดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเบื่อกันไปข้าง แต่ถ้ามันเพิ่มขนาดเท่าตัวในเวลาประมาณ6 เดือนก็ จบลงด้วยการผ่าตัดอยู่ดี